ข่าวดี บีมพิมพิชยา สร้างปรากฏการณ์ เปิดตัวกับสโมสรใหม่ในลีกฝรั่งเศสได้อย่างสวยงามคว้าตำแหน่ง MVP ไปครองทันที เรื่องราวนี้เป็นที่ฮือฮาอย่างมากในวงการวอลเลย์บอลไทยเมื่อ บีม พิมพิชยา ก๊กรัมย์นักตบหัวเสาคนเก่งของทีมชาติไทยตัดสินใจย้ายไปร่วมทีมวองเดิร์ฟ น็องซี่ วีซี สโมสรดังในลีกวอลเลย์บอลฝรั่งเศสและการเริ่มต้นของเธอก็สร้างความประทับใจอย่างมาก เมื่อวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคมที่ผ่านมาเป็นการลงสนามนัดแรกของบีมในสีเสื้อของวองเดิร์ฟ น็องซี่ วีซี โดยต้องเผชิญหน้ากับทีมเบซิเออร์แองเจิล ผลงานของเธอนั้นเรียกได้ว่าโดดเด่นเกินใคร ทำแต้มรวมไปถึง สิบเจ็ด คะแนน แบ่งเป็นการตบทำแต้มถึง สิบหก คะแนน และบล็อกอีกหนึ่งครั้ง สถิติการตบทำได้ถึง สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ บ่งบอกถึงความเฉียบคมในการทำแต้มของเธอได้อย่างดีเยี่ยม และนี่คือไฮไลท์สำคัญ บีมได้รับรางวัลนักกีฬายอดเยี่ยม MVP ของเกมไปครองเป็นการการันตีความสามารถและพรสวรรค์ของเธอได้อย่างชัดเจน แต่เดี๋ยวก่อน นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่บีมไปสร้างชื่อเสียงในต่างแดนก่อนหน้านี้ เธอเคยมีประสบการณ์ในการเล่นวอลเลย์บอลในหลายประเทศทั้งลีกอินโดนีเซีย ญี่ปุ่นและเยอรมนี โดยฤดูกาลที่แล้วบีมก็เพิ่งจะประสบความสำเร็จอย่างสูงกับ เอส เอส เอ พามแบกชเวรินในลีกเยอรมนีด้วยการคว้าแชมป์ลีกมาครอง คำถามชวนคิด คุณคิดว่าอะไรคือปัจจัยสำคัญที่ทำให้บีมประสบความสำเร็จอย่างต่อเนื่องในการเล่นวอลเลย์บอลอาชีพ มาร่วมแสดงความคิดเห็นกัน